มาเจอดอกผักกุ่มอีกล่ะ
Sogar nur.
ต้นผักกุ่ม ต้นเมเปิ้ล
Weiß, was ist. Na ja, klar, jetzt
อาฮอนออเดอร์วิหายชัด
hat sie schon immer gesund. Das kannst du essen. Ist jetzt schon mal
Kommt da dann wieder was raus? Kommt da dann nochmal Knospen?
เนี่ย
Nachgewachsen.
คุณลุงช่วยเก็บเพื่อนๆ หักดอกอย่างนี้ เลย
So, oh, sorry.
ใบเขาจะประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆ
Ich dachte, ich soll das nehmen.
เยอะเฮ็บมาปล่อยขึ้นเห็นนะ ยอด ลูกจะไปเป็นคำอาต่อยเสียมาไทยกล้องเพื่อนมันอาต่อยจะยืนให้เพื่อนนี่จ้ะ ดอกไอ้ดอกผักกุ่มเพื่อนๆใบมันก็สิเป็นเดี๋ยวต่อยใส่เบื้องใบได้จ้ะเด้อใบก็สิเป็นลักษณะนี่จ้ะเพื่อนๆจ้ะสังเกตด้วยจ้ะเด้อก็ต้นอันดอกเมเปิ้ลนั่นแหละจ้ะ คุณพ่อช่วยเก็บ มันโอเป็นเอา กันโอเป็นเอา ครอบครัวซอยกันเก็บเพื่อนๆเบื้องพนน่ะ อยู่นี่มันก็อยู่หม่องจอดรถเด้อเพื่อนๆ
Ja, ist mega lang.
Naja, hat schöne dabei, ja. Schöne.
Mhm.
Streich.
ถือวิ่งนิดนึงเด้อเพื่อนๆ นี่ยอดแนวเนี่ยไปแกงคือผักหวานเลยเพื่อนๆจ้า ผักหวานบ้านเฮาเลยแหละจ้ะ บ่ขมเด้อจ้ะเด้อยอดเขากินแซ่บแซ่บ คุณพ่อซอยเก็บโอ้ย ได้ใจขนาดเพราะว่าอาต้อย มีสิ่งแลกเปลี่ยนกับเพิ่น
Hoppala.
อุปล่ะ บอกคุณว่าอันถามมันกับเขาแซ่บบ่บางเทียงนั่น แซ่บแม่แซ่บถามผู้ใดก็ว่าแซ่บ ก็เลยบอกแต่ได้กินกับข้าวแซ่บ นี่ยอดอันเนี้ยต้อยก็เอาเด้อเพื่อนๆนี่จ้ะ ใบมันสังเกตง่ายเด้อเพื่อนๆจ้ะ ผักกุ่มเพื่อนๆผักกุ่มมาเก็บกันเด้อจ้ะ มาเก็บแถวอันลีเนี่ย
Ja.
ก็ ซอยเก็บเนี่ยคือเฉินเนี่ย ลูกใต้ผู้น้อยจองไว้อันอยู่หมองนี่เขาก็มีกล้องวิดีโอจับคือการแต่บ่ย่าน อาต่อยเฮ็ดคอนเทนต์เนาะอาต่อยบอกคนถ้าเพิ่นถามเธอมาเก็บของฉันเหรอบอ <laughs> อีมักโนคอนเทนต์เกน
Mhm.
นะ
Werden nur ausgebeutet immer.
ฮะ นั่นนิดนึงนะ สิวิ่งนิดนึงเด้อเพื่อนๆจ้าต่อยก็ขยับกล้องไปขยับกล้องมา เมเปิ้ลเมเปิ้ลเพื่อนๆผักกุ่มนั่นแหละจ้ะเอิญให้นากินกับผักกุ่มเด้อจ้ะยอดเพิ่นเอาไปแกงใส่ไข่มดแดงเด้อเพื่อนๆ ผักหวานบ้านเฮาเลยจ้ะ ยอด Vorsicht แต่เอากันแค่ลูก
Mhm. Zu spät.
ฮะ เก็ต Oder schon?
Nee, ist schon zu spät, aber gut.
โอ้โอ้
Mhm.
Schau mal.
Ja, ja.
Wenn normal neben dir gehen. Papa, Vorsicht noch. นี่ดอก ดอกอร่อย
Ich weiß.
นี่ด้วย คุณลุงเก็บ
Mhm.
มาเด้อเพื่อนๆมาเก็บผักกุ่มกัน ดอกผักกุ่มเพื่อนๆคุณพ่อมาช่วยเก็บ ยับไปนะลูก หนูจ่องไว้นะลูก
Hm?
จ่องไว้ ภาษาไทยโหนไว้ จ้องไว้ มักไปเช่น ดอกมันจะโอ้ยดอกมันจะร่วงหมดแล้วเนาะ บองหันอัน คนตุรกีเพิ่นย้านไปเก็บไก่เพิ่นเนาะเพิ่นจอดรถนอน พอเป็นงานขนาด เดี๋ยวเพื่อนๆตัวจะเอาดอกหันได้ยอดมันมาแล้วเนาะ เดี๋ยวนิดหนูระวังมันเข้าตานะลูก
Ja. So schwer.
โหนไว้ลูก โหนไว้ หนูกินข้าวมาหลายจานไม่ใช่เหรอวันเนี้ย โอเค เนาะ
Das tut nur den Händen eigentlich weh.
So viel Wasser.
นี่เฮฟที่ ช่วยคุณพ่อก่อน ดอกกำลังน่ากินเพื่อนๆแต่มันออกยอดแล้ว ยอดมันก็กินแซ่บอยู่ด้วยจ้ะ โอ้ย ต่อยก็เอาใส่ถุง โอ้ คุณลุงยามเพิ่นแข็งแรงก็ดีดีจังซี่เพื่อนมาซอยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แต่ยามเพิ่นป่วยน่ะบ่ได้เลยเพราะคุณลุงเราเป็นคนขยันอยู่แล้วเนาะ
Gut.
<laughs> สิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นตายหนาก้นตด
Hey, no, no.
คุณลุงปล่อยแก๊สธรรมชาติเพื่อนๆโอ้ย
Das waren so.
อยากอายน้ำเด้จ้ะอยากอายโอ้ย เพิ่นกินนั่นแกนอิหยังดอกแกนตะวันน่ะเพื่อนๆตดเบิดมือเพื่อนๆจ๋า โอ้ย เพราะว่ามีมากมาอุ่นเด่นเนาะ
ฮะ
ผู้ใดก็จะหาเรื่องซื้อแกนตะวันให้ลูกให้ผัวกินเด้อเพื่อนๆจ๋า เก็บไปอาต้อยบ่ฮู้ว่าสิไปดองบ่ แต่บ่ดองอาต้อยสิไปแกงเพื่อนๆ ใส่แกงแซ่บปะยัง มันได้ครึ่งถุงแล้วเพื่อนๆ มันบ่ให้เบิ่ง บ่ให้เบิ่ง ว่ามาเก็บนกคุณเด่น เนี่ย เอาวันนี้นี่ตดนะ
Nein, ich muss die fahren jetzt.
ตด อุ้ยแม่
Hast du?
Die hat nicht Papier, hat nicht Scheiben
Hm?
holen verboten gehen. Okay.
Machen doch damit nichts.
Das ist keiner was.
Die lassen das einfach nur wachsen und dann.
บอกให้หาป้าย
Wenn die ausspielen, dann fliegen sie sowieso, dann fliegen sie runter, dann kannst du vorher nehmen.
Mhm.
Ja, genau. Ja, das ist schön.
Da müssen sie nicht zu viel
Die wachsen trotzdem wieder.
aufkehren.
เอาต่อยเอาเปรียบกันให้เป็นซอยกันเก็บ Genug, oder?
Ja.
Was? Ja.
Ja, genug.
Das
Ja.
Nein.
Der letzte. Wow.
Du schon mal die verschaffen.
เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวก็อาต้อยก็สิเดินทางกลับบ้านกันแล้วเพื่อนๆจ้าได้เกือบเต็มถุงเพื่อนๆจ้าอาต้อยก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนเนาะที่มาเบิ่งคลิปนี้เนาะให้จำไว้ด้วยจ้ามันเป็นดอกของเมเปิ้ลจะเป็นต้นของเมเปิ้ลสิดองสิแกงสิต้มอีหยังใดเบิดจ้ะมื้อนี้อาต้อยก็ได้ไปครึ่งถุงเด้อเพื่อนๆจ้าได้พ่อแกงอยู่จ้ะคลิปนี้อาต้อยของลาไปแค่นี้เด้อเพื่อนๆจ้าขอบคุณไลค์ขอบคุณ
Also.
Subscribe ทุกผู้ทุกคนขอบคุณคอมเมนต์ด้วยจ้ะไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า